สบายดีทุกๆคนดูดีมีแห้งมาพบกับบาดทว่อนคนอยู่ส่วนมานี่บุขาสิมาแนะน้ำหักยาพื้นเมืองบูฮานเหล้าข้าพี่น้องใส่แต่แต่คอตะแม่ตะปูตะยาเ้ามามันพระบุรุษเ้ามาไปแหละพี่น้องเดี๋ยวหักยาดีนี่เด้อพี่น้องเด้ินโคชิงไข่โคชิงไข่เครื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เดินโคชิงไข่เครื่องเด้อนี่เด้อเดี๋ยวเอาเอาไปใส่อบใส่อันนั้นละที่ไปต้มใส่แกงธรรมดากับบบบบเป็นแบบเป็น กินผักช no ีแห <cond> ้งน yeah, ี่ซองมาละหวานหวานไร้เด้อพี่น้องเด้อหวานไร้เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่หวานไร้คุณได้การทีปลูกไร้คนอยู่น้ำบาดน้ำเพื่อนเท่านี้แหละนี่สรรพคุณคุ้ประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามาใส่สำหรับมาฮ่มเด้อพี่น้องเด้อฮ่มคุณได้ที่เป็นเปียกเป็นลอยเป็นปวดเป็นอะไรหัวเข่าบวมหัวเข่าเก็บหัวเข่าหัวขาเด้อพี่น้องเด้อสรรพคุณคุ้ประโยชน์ของเพิ่นก็ได้แตวกระซมาเบาเป็นขันต้อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ถ้าผู้ใดเป็นกรรมพึกบรท่านเป็นกรรมภาพาดเด้อพี่น้องเด้อพรท่านจะเป็นกรรมภาพาดแบบลอยเบื้องเดียวนะหรืวอว่าเจ็บปวดน้ำแข็งน้ำเขา่าน้ำขาน้ำแขนียังกระยาเด้อพี่น้องเด้อปวดเป็นบวมเป็นนะฮะปวดหัวเขา่าโป้หัวเขา่าใหญ่หรืวอว่าแขนขาเข่าใหญ่มันโป้มันนั่นแหละแล้วตัดเอาเนี่แหละหัวจะใครเรื่องไปถอนไปถอนไปถอนกรรมือบักใหญ่นี่แหละพี่น้องกรรมือบักใหญ่นี่เด้ออันนี้วานไล่เือกันตัดเอากรรมมือบักใหญ่ มาใส่น้ำสองลิตรต้มประมาณหาเอ่อสิบหานาทีเด้อพี่น้องเด้อเอาประมาณสิบหานาทีแล้วก็มาห่มบบดนี้ต้มมันพดสิบหานาทีแล้วเขาก็มาห่มห่มกับผ้อุ่นๆนั่นแล้วเขาก็กะเอาอะไรกะว่าเขาห่มได้กะว่าเขารีดได้แหละมันบ่้อนแห้งอะไรข้าวอุ่นๆแล้วก็เอาเอาแพรแพรขาวแพรสะอาดเออแล้วก็มาห่มมารีดรีดรีดบนมันเจ็บอะละเอาแพรนะรีด เขาแพะจุ่มน้ำมาหนิจุ่มน้ำจุ่มน้ำมันก้าวห,หน้ำไล่เขาก็ปั่นออกซิเล็น้อยหนึ่งก้าวซุบซุบซุบให้มันมีน้ำเลยครับแหละน้ำชีวอนเขาก็รีดรีดลีด,ลด,ลดแล้วมันหนึ่งเสียเถื่อกันดีเออหรือว,ว่าอีกตามเขามีเวลาเขามีเวลาชำนา้เขาก็ลีดชำนั้นรีดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบเกิลชามหมอ้อเด้อโล่งมึงโลดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ใส่กันแต่ปูแตะยาเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเออดีแท้ๆทะนี่ผู้ใดเจ็บหัวเข่าหัวขาหัวเข่าโป้หัวเข่าไข่หรือว่าแขน คาไข่หรือว่าตีนไข่รว่าขนุญะดําเดอรหัว,ขวขเข่าไข่หรือว่าลอยเบื้องเดียวเบื้องหนึ่งยังติ้งได้อยู่เบื้องนี้ติ้งบ่ได้แล้วลอยเพื่องหนึ่งเดี๋ยวเอามารีดเดอพี่น้องเดอร์เอามาใส่ลงเบื้องเดอร์อันนี้หั่นบาทวรมาแนะนํำมาแบ่งปั้นความพูอันสิ่งดีๆเอามาให้พีให้น้องเขาได้กินได้ใส่น้ำบ,บาดน,น,น้ำเพื่อนเขาได้แหละบ่ได้ใกล้ดอกหักยอมหักย,ยานกิบ่ได้เสียหายยังเด,งเดอร์พี่น้องเดอดีกว่าจะไปซื้อหวานซื้อ,อยาแล้วมากินตัวน,นี้ลงเบื เอาห่มห่มกับบัวดงเอาอบดอกเอามาเพรข้าวข้าจุ่มนำ้ำดอกกะลีดลีดรีดรีดแต่ละมือ้อหันลีดมื้อหนึ่งเสียเถื่อแห้งดีเดิมพี่น้องเดิมมีช่องชนิดและชองแนวนี่ยแหละหัวชิงไข่เครื่องเดิมบัวแดงหัวชิงไข่ธรรมดาเอาได้วัวชิงไข่เครื่องกินเปิ้ลชิ้แห้งเดิมตันนิดเดิ้ลนี่ดิหัวชิงไข,เงเงขรร่เอาธรรมดาแต่มันเิเป็นชีคาวเนาะนี่เปิ้ลเป็นิเป็นชีอิตเดิมพี่น้องเดิมหัวชิงไข่เครื่องเดิมจืดจำนำไว้เดิมนี่ก็หวานหวานไล เอามาใส่ลงเบงเดอพี่น้องเดอบัตทวันมาแบ่งปัน้นความรูมาแบ่งปัน้นสิ่งดีๆให้พอให้แม่ฮะให้น้องเฮาได้ใส่ได้กินได้ใส่ได้อันนั้นเห็ดนากันผู้ใดเจ็บผู้ใดเป็นก็เอามาใส่ลงเบงเดอพี่น้องเดอร์อันนี้ผู้ค้ามาแบ่งปัน้นผู้ใดท้องทินได้เคยใส่เคยเห็ดแล้วกะ็สาธุสถานอบุญอาคุณนํากันเดอพี่น้องเดอร์ให้ยู่ดีมีแหงอันนี้กถทาวผู้ใดบท่ทขันเคยเห็ดถ้าว่าเป็นเจ็บเป็นปวดก็เอามาใส่ลงเบงเดอพี่น้องเดออย่าลืมจือจํานําไวู้าามแบ่งปัน ผู้ใดเป็นแล้ะก็เอาไปใส่ให้ดีให้เศร้าเ้อพี่น้องเด้อเอาอย่าเจ็บอย่าจนลำด้วยกันซาทุยดีมีแหง